หวัดดีจ้า พ่อกับแม่พรอีกแล้วค่ะ แม่พรที่จัดสวนที่ย้ายกระถางมีต้นโป้ยเซียนนี่จ้ะ แม่พรสิย้ายมันกระถางน้อยนี่ อุตส่าห์เอาหกลงไปเปลี่ยนน้ำมันได้นี่นั่งรัดอ่ะ สิเอามาย้ายให้มันได้สองกระถางจ้า สิใส่กระถางนี่ สูงโพดบ่ มันได้สองกระถางแม่พรว่ามันจังสวยงามเวลาเฮา จัดสวนน่ะ มันสิงามกว่ากันจ้า ตอนนี้แม่พรน่ะสิใส่นี่จ้า แม่พรแต่แม่พรเอาหญ้าออกก่อนจ้า พัฒนาไปในโตนี่ล่ะ ปล่อยปล่อยมันหกหลายกับย่านงูจ้ะ แม่พรย้ายก่อนเลยจ้ะ พรคนหลักสวยหลักงามเลยจ้า อ้าวแม่พรคือบ่ได้ใส่ถุงมือแต่บ่คือมีหนามบัดนี้ เจ้าก็บ่ได้ข่อยละบ้าเจ้าก็ย่างน้ำข่อยแต่ว่า หาเพิ่นลงหลายแล้วเนาะ
ฝนลงเหรอแม่
นี่จ้ะ งามบ่จ้า
ฝนลงเหรอแม่
จ้า
อ้อมบ้านอ้อมเมือง
แต่ฝนตกแล้วจ้า แม่พรก็สิเข้าบ้านซะก่อนบัดนี้ แม่พรเข้าบ้านก่อนฝนตกแล้วจ้ะ ฝนตกแล้วจ้า แม่พรหลบฝนก่อนเด้อจ้ะ นี่คือสวนหย่อมสวนต้นไม้ของแม่พรเด้อค่ะ มาส้มน้ำกันจ้ะ มีหลายหลากมีหลายอย่างหลายชนิดแม่พรบ่จักซื้อมันดอก แม่พรรักสวยรักงามก็เลยเอามาปลูกจ้ะ ปลูกไว้เบิ่งไว้ส้มนี่ล่ะ แม่พรอยู่ว่างๆมาส้มน้ำกันเด้อค่ะ ฝนตกแม่พรก็อยากนอนอยู่แต่มันนอนบ่หลับดอกจ้ะ บรรยากาศชวนนอนอยู่ แต่แม่พรก็เฮ็ดยอกๆแยกๆไปนี่ล่ะ แก้เหงาเด้อค่ะ จานแดงแม่พรก็งามเลยค่ะ พุ่มบักใหญ่หนึ่งจ้ะ กระถุงเงินถุงทองบ่แม่นผิดสางเพิ่นว่าน่ะ แม่พรบ่จักชื่อมันเห็นมันสวยงามเขียวงามจ้า อันนี้แก้วหน้าม้าบ่คือแม่นหยังแหละแม่พรก็บ่ฮู้ มาปลูกให้มันสวยงามค่ะ
ดอกไม้ต่ออยู่
เฮ็ดดอกไม้บ่ทันได้แล้วพัสดุมาส่งของก่อน เออดิฉันเลยได้อยากมาเบิ่งของฝากซะก่อนมีหยังน้อบาดนี้น้อ
อ่านมันเลยกว่าส่งมาแต่ไสนั่นน่ะอ่านมึงดู
โอ้ณัชยาชัยพร บ้านเลขที่สองหกห้าสี่
โอ้ลูกสาวส่งมาตลาดกระบังที่อ่ะเปิดเปิดเปิด
โอ้
มันยังน้อลูกสาวเพิ่นส่งมาให้นี่เปิดเป็นบ่น้อ
เปิดทางไหนนะ มันคือเปิดบ่ได้เลย
เปิดทั้งก้นผมก็ได้บ่
ไอ้ทาง
มีดปาดโลดอย่าไปเสียดายมัน
ใส่ทางเปิด ทางนี้ได้แม่นหยังปลาหมึกบ่
มันอยู่กึ่งกลางหันอันนั้นน่ะ
บอก กึ่งกลางมันตัน
บ่ได้ตันโอ้ยเนาะ
ตัน โอ้ยมันมาฮอดแล้วก็ใจเย็นๆเถอะเปิดจังใดก็ดี มันอยู่ทางนี้สิ ไหนๆมันก็มาฮอดพี่แล้ว โอ้ หมากอินทผลัม
บ่แม่นหมากอินทผลัมอินทผลัมสิมีหมากยามนี่หมากลองกองบ่
อินทผลัม ยาเฮโมวิต ฝากมาให้แม่บ่ อันนี้ของแม่
เอาผุนใส่กล้องผุนน้ำ
นี่ดิอันนี้ของแม่เนี่ย ยาบำรุง
มันยังยาแบบเนี่ย
จังแล้ว อันนี้ของพ่อ โอ้คนละกล่องยา อันนี้ก็ยา
อันนี้ล่ะเฮ เฮโมวิตนะเฮโมวิต ยาบำรุงเลือดให้แม่บำรุง อ้าวนี่ของแม่เด้อ อันนี้มันยังวะนี่
นี่ก็ของแม่
โอ้ยภาษาอังกฤษอ่านบ่ได้ เอาไปใกล้ๆกล้องค่อยๆแน่
นี่เด้อนี่เด้อเบิ่งอินทผลัมจ้า โอ้มันคือเป็นลาแท้โอ้เพิ่นส่งมานี่ อ่าโถ มันคือเอามาก้าบ่มันคือสุก
ก็คือมีกินอันนั้น
มันหลายมือบ่ แม่อยากกินทุเรียนบ่ได้กินได้กินอินทผลัมบ่ ทุเรียนมันส่งมาบ่ได้ โอ้ยมันสุกแล้วมันซ้ำแล้วพ่อ
เชื่อใช้ใช้ใช้เชื่อนี่ดอกอืมอืมอืม
ก็ล้างซะก่อนนะว่าพ่อ
ไปล้างทำไม
เก็บหมากสุกมันออกก่อน มันสุกโพด ปีนี้พ่อได้กินอินทผลัมมันเลยส่งมา โอ้ยหมากเละสุกคักโพดบ่ สาธุทานบ่ ได้กินก็ดีแต่ไม้ปีไม้ซาดตัวพ่อ โอ้ยตัวนี้สุกเกือบเบิด เด้อแม่ไปล้างก่อนเด้อ ใจเย็นๆจะพาอยากเถอะ ไปล้างก่อนเด้อจ้า
ล้างก่อนเด้อจ้ะ
ล้างกันเด้อจ้า อินทผลัมลูกสาวเพิ่นส่งมาแต่กรุงเทพนี่ โอ้ นัสยาลูกสาวพ่อเวียงเด้อจ้าส่งหมักอินทผลัมมาให้ นี่สุกแล้วอันนี้นะล้างซะก่อนนี่ เด้อมากินเด้อพ่อใหญ่เด้อ มันก็คือสิเน่าเด้อจ้ะซิมมันกันเด้อ อืม
กรอบหวานอร่อยป่ะแม่แซ่บ
แซ่บแซ่บหวานกรอบจ้า แซ่บแล้วจ้าหวานหวาน อืมมันสุกแล้วจ้ะ อืมแซ่บแซ่บเจ็บแขวเจ็บ กระปุกสีฟ้าเนาะ คือของพ่อเด้อจ้ะ ลูกส่งยามาให้พ่อกิน พ่อเพิ่นกินข้าวบ่แซ่บ แล้วแม่ก็ซักก็ออกจากโรงพยาบาลก็ส่งมาให้แม่พ่อมเนี่ย อืมขอบใจหลายๆเด้อลูกเอ้ยนี่คือฮอดแม่ อันคือสิแม่นของอันลิปิกาบ่อันนี้ให้โมวิดเนี่ย
ยกมาโซ่พุ่นน่ะ ผ่านนะ
จ้ะโอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บหวาน คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละจ้า ขอบคุณเด้อค่ะ มาเบิ่งแม่พรกินอินทผลัมจ้ะ